สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell เช่นเคยนะครับ เราก็มาพูดคุยกับแฟนคลับนะ เล่าสู่กันฟัง มีอะไรก็สามารถที่จะ ติติง ตักเตือน รับได้เสมอครับกับสิ่งที่ ผมได้พูดไปนะ ขอบคุณที่รับฟังนะครับที่มาแชร์ความเห็นคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเราก็พูด ไปใน ทิศทาง ที่มันควรจะเป็นนะของศิลปินที่เรารักนะครับ เรื่องราวของวันนี้ก็คือแอดดิวไปเห็น คอมเมนต์หนึ่ง รู้สึก ยังไงอะ ต้องให้รู้สึกยังไง ต้องให้คอมเมนต์ด่าหรือเปล่าหรือยังไงครับ ไม่อะ ไม่ครับ เราจะได้เห็นทัศนคติของ คนคนหนึ่ง นะที่เรียกว่าอวตาร ไม่มีหน้า ไม่มี ตัวตน นะครับคือเม้นมานะเม้นมาสนุกปากกันนะครับสนุก ในการที่จะคอมเมนต์คนนั้นคนนี้ปั่นป่วนไปทั่วตามแซะช่องอื่นๆสื่ออื่นๆนะครับซึ่งเห็นแล้วล่ะ มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับศิลปินเป็นธรรมดาเป็นคนของสาธารณชน มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดก็เป็นของคู่กันนะ จะให้มีคนรัก เรา 100% มันก็เป็นไปไม่ได้ก็ต้องเผื่อใจไว้เพราะว่าคนไม่ชอบก็มีบางคนยังไม่หลุดพ้นก็ต้องปล่อยไปนะบางคนเขาก็เจริญแล้ว ผู้ที่เจริญแล้วจะย่อมเข้าใจมากกว่าผู้ยังไม่หลุดพ้น ผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นคือยังอยู่ในกะลาใบเดิม นะครับ ยกตัวอย่างคนที่อยู่ในกะลาใบเดิม ยกตัวอย่างนะ อันนี้ขออนุญาตไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับใครอยากรับก็รับไปนะ มีผู้ใช้ โซเชียลท่านหนึ่งนะครับ ก็ได้ เข้ามาคอมเมนต์ ให้กับซันแพรวๆว่าแบบนี้ คิดเหมือนเราเลย ดูแล้วนิสัยสองคนนี้เจ้าชู้มาก สมแล้วล่ะได้วนมาเจอกัน สุกหรือดิบก็ต้องดูกันต่อไปนะรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆผยบ.หมดกรรมจากผู้หญิงคนนี้จ้าผยบ.ไม่ต้องย่อหรอกผู้ใหญ่บ้านบอกมาเลย ไม่ต้องย่อเสียเวลานะครับ ย่อทำเพื่อ ผู้ใหญ่บ้าน ง่ายๆ คิดเหมือนเราเลยดูแล้วนิสัยสองคนนี้เจ้าชู้มากสมกันแล้วที่ได้วนมาเจอกันสุกหรือดิบก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆผยบหมดกรรมจากผู้หญิงคนนี้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังนะ ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับไม่ผิดไม่ว่ากันนะ เอาง่ายๆใครที่คอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยสมมุติว่า ผมเองเนี่ยมีญาติเป็นนักร้องนะครับซึ่งเรารู้อยู่แก่ใจว่า ทุกคนจะมีเหตุผลในเรื่อง ราวของการเลิกลากัน แต่สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยคนที่ปลอบใจได้ดีที่สุดคือคนรอบข้างครอบครัวและคนที่รักกันจริงๆคนรักกันจริงๆจะไม่มาซ้ำเติมไม่ไปเหยียบย่ำกันอย่างนี้นะครับ คนที่เหยียบย่ำกันอย่างนี้ก็มีแต่พวกขยะพวกที่เป็น อวตารที่ไม่มีหน้าบางคนไม่มีหน้าเขาก็มีทัศนคติที่ดีนะแต่สำหรับคนไม่มีหน้าบางคนหรือพวกอวตารเนี่ยก็คืออวตารอยู่วันยันค่ำอวตารยังไงก็คืออวตารอยู่บนยันค่ำหมามันกินขี้มันก็กินขี้อยู่บนยันค่ำครับ จะให้เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าคงเป็นไปไม่ได้เพราะมันคืออวตาร และไอ้พวกนี้ก็ชอบแซะชอบแกะนะครับ ก็ล่าสุดก็อย่างที่แอดดิวเล่าให้ฟังเนาะก็คือ มาว่าแพรวๆประมาณว่านิสัยสองคนนี้เจ้าชู้มากไหนไหมรู้อีก รู้จากนิสัยเขาอีก คุณเป็นญาติเขาเหรอครับ คุณเป็นพ่อเป็นแม่เขาเหรอครับคุณถึงรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง นะถามหน่อย ผู้ชายอ่ะมันก็มีบ้างเจ้าชู้อ่ะเป็นธรรมดา คนมันหล่ออ่ะ นะแต่บางครั้งเนี่ยถ้าเขาเจอคนที่เขารักบางครั้ง มนุษย์เราเนี่ยก็มี limit ไหม มันก็ต้องมี limit หรือเปล่า พอมี limit แล้วยังไงฮะมันก็ต้องพอหรือเปล่า มันก็ต้องหยุดหรือเปล่า เป็นมนุษย์บางทีมันก็เหนื่อยนะ นอกจากเหนื่อยที่จะสู้รบ กับไอ้พวกคอมเมนต์ขยะแล้วบางคนนะครับยังต้องเหนื่อยกับไอ้คนที่มาตัดสินชีวิตไปจัดชีวิตคนอื่นเขาว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องของคุณแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณไม่ใช่พ่อใช่แม่เขา เขาผ่านชีวิต มาครึ่งชีวิต คุณไปตรัสรู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง ไปรวบยอดตัดสินเขาเลย ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาไม่เหมาะสมกันทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันไม่ได้ บางคนถึงขั้นแรงครับ คอมเมนต์แรงมากนะ บอกว่าผู้หญิง ลานที่ไม่ใช่ร่านนะครับ คือเข้าใจแหละ ว่าคุณมึงอ่ะ บอกผู้หญิงว่าร่าน แต่มึงพิมพ์ผิดเพราะมึงโง่ สะกดคำอ่ะยังสะกดผิดเลย ราชเนี่ยมันรอเรือนะครับไม่ใช่รอลิง นะ แล้วส่วนมากก็จะเป็นพวกที่ไม่มีหน้า นะครับเอาผิดมันไม่ได้ จะไปฟ้องอะไรมันได้เพราะว่าพิมพ์มันยังพิมพ์ผิดเลย นะ ก็ต้องปล่อยผ่าน ถือว่าเป็นสีสันของชีวิตแล้วกันนะครับแพรวซัน ถือว่า คนพวกนี้ คือเขามาทดสอบ มาเทสระบบเรา มาเทสความอดทนอดกลั้นของเรา มาเป็นครูสอนให้เราเนี่ยมีสติ สอนให้เรารู้จักแยกขยะ ถูกไหมฮะเข้าใจคำว่าแยกขยะไหมครับ ขยะรีไซเคิลกับขยะที่ไม่มีคุณค่าอะไรเลย ขยะเน่าขยะที่มันใช้หาอะไรไม่ได้นะฮะ ก็เท่ากับว่า FC มีหลายประเภท มีน้ำดีมีเข้าใจความรู้สึก FC ที่มีการศึกษาที่มีความเข้าใจ หรือผู้เจริญแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันนะครับ เราจะต้องสนับสนุนกัน ไปในทิศทางเดียวกันนะครับอย่าใส่ร้ายกันอย่า นะมาสนุกปากอะ มนุษย์เราเนี่ยบางคนนะบางคนเนี่ยคือเหมือนกับว่าอุปทานหมู่อะ ฟังคนนั้นมาฟังคนนี้มาเอาไปพูดต่อๆกันไม่รู้ว่าจริงบ้างไม่จริงบ้าง อ่ะเล่ากันไปแล้ว ว่ากันไปแล้ววิจารณ์ตามสิ่งที่เห็นแต่ไม่รู้ ตื้นลึกหนาบางไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ว่า ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น แอดดิวยังไม่รู้เลยฮะ ตัวผมเองยังไม่รู้เลยอะบางทีผมเองยังไม่กล้าวิจารณ์ขนาดนั้นเลยอะ แล้ว พวกคุณมึงเป็นอะไรไปตัดสินเขาอะ เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าเราไม่รู้อะ เรายังไม่กล้าไปตัดสินเขาเลยอะ คุณเป็นใครอะ พ่อเป็นแม่ก็ยังไม่ตัดสินลูกอย่างนั้นเลยฮะคุณเป็นใครครับ ฉะนั้นจงอย่า ทำลายกันทำร้ายกันในเรื่องของคอมเมนต์ แบบนั้นนะครับ แอดดิวเนี่ยไม่ได้ต้องการให้ คนที่ไม่ชอบ บังคับให้ชอบเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะรักที่จะไม่รักมันเป็นเรื่องของพวกคุณ ไม่มีใครบังคับนะครับแต่บางครั้งเนี่ยการมีสติสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต การมีสติเนี่ยมันสำคัญมากต่อการดำรงชีวิตนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยการมีสติจะช่วยให้เรารอดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง การมีสติจะทำให้เราเป็นผู้ที่เจริญแล้วเราจะรับรู้ได้ จากประสบการณ์ เพราะเรามีสติ สติจะสอนให้เราแก้ไขสถานการณ์และประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับเราทำปัจจุบันให้ดีเราใช้สติในการแก้ไขเพื่อจะไม่ให้เกิด อะไรซ้ำๆแบบเดิมๆเนี่ยมันคือการแก้ปัญหาโดยใช้สติ แล้วการคอมเมนต์ที่ไม่ดีบางครั้งก็อยากให้ใช้สติบ้างเพราะบางคนเม้นแรงมากๆแล้วก็ไปว่าเขา อันเนี้ยมันมีเรื่องกฎหมายเข้ามา เขาฟ้องเอาได้นะครับ มันมีเรื่องกฎหมายเข้ามา แอดดิวเนี่ยมีเพื่อนเป็นทนายนะ เพื่อนแอดดิวเคยเตือนนะครับ ว่าจะพูดอะไรบางครั้งต้องมีสติ เราก็จะรอดจากการถูกสังคมประณามรอดจากการที่ เราจะไม่รู้สึกผิดพลาดอะไรเลยถ้าเรามีสตินะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าถือว่าสอนแล้วกันนะ ถือว่าบอกแล้วกัน ว่าอย่าไปคอมเมนต์อะไรที่แย่ๆให้กับ ศิลปินที่เป็นของ สาธารณชนที่เป็นคนของสาธารณชนประทานโทษครับที่เป็นคนของสาธารณชนเพราะว่ามันโจ่งแจ้งจนเกินไปนะ บางทีศิลปินเขาไม่ฟ้องหรอกแต่แฟนคลับบางคนเขาเห็นศิลปินที่เขารักโดนกระทำแบบนี้ไม่ได้เขาจะไปฟ้องกันเองนะ เขาจะไปบอกศิลปิน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าไปดูถูกแฟนคลับ แฟนคลับแต่ละคนไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะบางคนโอ้โห รวยมาก มี connection ดีมากนะครับ แต่เขารักศิลปิน ไม่ว่าคุณจะรวยคุณจะมาจากไหนก็แล้วแต่ถ้า คุณไปดูอะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกเกิดความประทับใจ มันเขาเรียกว่าฮิวใจนะครับอย่างคุณเป็นคนชอบดูหมอลำชอบดูลิเกส่วนมากคนที่ดูลิเกคนที่ดูหมอลำจะมีตังค์นะ อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะครับไม่ได้เหลื่อมล้ำหรืออะไรนะคนที่ไม่มีเงินก็ดูได้แต่ ส่วนมากนะครับคนที่ไปดูที่ติดตามที่ไปทุกที่ทุกเวลา เขามี กำลังที่จะติดตามที่จะตามไป มีทุนทรัพย์นะครับบางคนเหมารถตู้ไปเลยบางคนทำแบงค์นะครับแบงค์พันเต็มไปหมดเลยนะมอบพวงมาลัยน้ำใจให้กับแฟนประทานโทษครับให้กับศิลปินนะก็คือเราแฟนคลับน้ำดีแหละแฟนคลับที่เป็นพ่อยกแม่ยก แฟนคลับไม่จำเป็นต้องมีแบบ ช่วงอายุที่เป็นวัยรุ่น แต่แฟนคลับลิเกหมอลำเนี่ย จะอยู่ในทุกวัยทุกเพศทุกวัยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยแม่แม่พ่อๆนะที่เขาเนี่ย ชอบอะไรแบบนี้จริงๆฉะนั้นอย่าไปเล่นกับระบบแฟนคลับ การจะคอมเมนต์จะว่าศิลปินเนี่ย นะบางทีศิลปินเขารับรู้แต่เขาไม่แลกอะเสียเวลาทำมาหากินเขา แต่ศิลปินนะครับเขาก็เดินหน้าต่อไปแล้วแฟนคลับบางคนเห็นแบบนี้ รับไม่ได้ ฟ้องมาจะไม่คุ้มนะครับ ฉะนั้นทัศนคติสำคัญมากๆนะ อ่ะ มีอะไรอีกไหมกับ คอมเมนต์ที่ทางเหล่า FC เนี่ยเขา คอมเมนต์มาให้กัน แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเยอะเหมือนกันเนาะกับเรื่องราวของคอมเมนต์เนี่ยมีเยอะมากครับท่านผู้ชม แอดดิวก็ คัดมา ให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า คนเราก็มีมุมมองต่างกันเนาะเรื่องของ คอมเมนต์เรื่องของ ทัศนคติแต่ละคน นะครับ ส่วนคอมเมนต์ดีๆก็มี คนที่เข้ามาให้กำลังใจ มีเยอะ มีทั้งคนไม่ชอบคนที่ คิดอะไรไม่สร้างสรรค์ส่วนคนที่คิดอะไรที่ดีคิดอะไรที่เป็นพลังบวก เรียกว่าสร้างสรรค์ เขาก็เข้ามาให้การสนับสนุนที่ดีมากๆเลยนะครับอย่างตัวอย่างมี ผู้ใช้ โซเชียลท่านหนึ่งก็ได้กล่าวนะครับว่า น้องซันเนี่ยไม่มีงานลิเกแต่เขาก็อยู่ค่ายยุ้งข้าวแสดงละครหลายอย่าง ก็คือหลายเรื่องนะฮะที่เขาทำบุญที่เขา ทำแต่บุญวาสนามาเจอกับแพรวพราวทำให้ FCCF เนี่ยแพรวพราวหลงชอบน้องซันเข้ามาเติมพลังให้เวทีแสงทองจอมใจพลังให้นางเอกได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะฉะนั้น ถ้าขึ้นเวทีแสงทองแล้ว FC เขาต้องการมีคู่กัน ถ้าไม่มี นางเอกคู่อะไรเงี้ยถ้าไม่มีตัวเอกอะไรเงี้ยกลุ่มปิดก็ไม่มีใครเขาซื้อบัตรคงปิดแต่ยอมรับว่ากลุ่มปิดตั้งแต่น้องซันเข้ามาเติมเต็มให้แพรวพราวแสงทองทั้งองค์กรมีสีสันสดใส ขอบคุณมากๆนะครับที่คุณพ่อให้น้องเข้ามาเจอกัน FC ช้างนางเอกเข้ามาดูกลุ่มปิดแล้วออกไม่ได้คือโดนตกไงคือติดตามกันตลอดทุกบัตรทุกดวงเขาจะเล่นลิเกเล่น ได้ในกลุ่มปิดมันก็คุ้มค่านะ เล่นครั้งหนึ่ง300,000ขึ้นไปนะกลุ่มปิดปังมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคือรักทั้งสองสันติสุข พวกขี้หมาก้อนเดียวปล่อยมันไปแต่คนรักมหาศาลคนรักอลังการนะคนรักเนี่ยเยอะแล้วซันเนี่ยแฟนคลับเขาอลังการมากๆครับเขาจัดเต็ม นะฉะนั้นอย่าเล่นกับระบบแฟนคลับนะ topic วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติของเหล่าแฟนคลับมีทั้งคน ที่ อิจฉานะครับมีทั้งคนที่ดี มีทั้งคนที่คอยสนับสนุนนะครับ แล้วก็คนที่เป็น อวตาร ก็ปั่นป่วนไม่เลิกแซะไม่เลิกถ้าไม่มาทางนี้ก็จะไปทางอื่นไปตามเพจไปตามเฟซไปตาม TikTok ไปตาม YouTube หลายแห่ง เหมือนแพร่พันธุ์นะฮะ แพร่กระจายกันออกไป เป็นข่าววงใหญ่ แล้วก็จะมีคนบางจำพวกที่ขี้สงสัย เข้าไปถามเข้าไปอยากรู้อยากเห็นเอาเรียกง่ายๆว่าเข้าไปเผือกนะครับ เปรียบเสมือนตัวเองเป็นชาวบ้านอยู่ใต้ถุนบ้านนะแล้วก็จับกลุ่มเมาส์มอยกัน สนุกปากกันโอ้โหเรื่องอะไรที่มันจริงบ้างถามหน่อย เมาส์กันเป็นตุเป็นตะ พอเขาหาว่า แพรวพราวต้องรักกับน้องซันน้องซันต้องรักกับแพรวพราวเท่านั้นมันคือความหวังของ FC เพราะอยากให้มันจะเป็นก็ไปว่าเขามีความหวังมโน นะไปว่าเขาว่าให้ความหวังมโนแล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็ หาว่าเขาเพ้อฝัน แต่ไม่ดูตัวเองเลยว่า คุณก็ไปว่าเขาคุณก็ไป ใส่ร้ายเขาสารพัดแรงๆทั้งนั้นว่าเขาเจ้าชู้บ้างอยู่ด้วยกันได้สมน้ำสมเนื้อดีกันจังแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยไปว่าเขาสารพัดสารเพนะครับ มันก็ ไม่เท่ากับการที่พวกเราเนี่ยส่งเสริมศิลปิน แล้วเราก็ลุ้นอยากให้เขาคบกัน ถูกไหมฮะ มันก็เป็นจุดของเรา มันก็ดีกว่าจุดของคนบางกลุ่มที่ จ้องจะทำลายนะครับ บางคนก็บอกนะว่าบอกตรงๆเลย บอกตรงๆเลยคือแสงทองแพรวๆต้อนรับฉันเป็น 100% นะหนังแพรวๆขาดน้องซัน ไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องเขาทำให้แพรวๆทั้งองค์กรมีความอบอุ่นจะดราม่าไม่สนใจนะ กำลังใจมหาศาลเพราะฉะนั้นทั้งคู่ถึงจะอยู่ ประทานโทษครับถึงจะ อยู่พูดจริงหรือไม่จริงทุกวันนี้ก็เหมือนจริงหรือว่าร่วมงานด้วยกันต่อไปมีแต่สร้างงานดีๆให้ปังๆออกมาดีให้ FC ดูและประทับใจน้องซันเขาก็มีค่ายของตัวเองบอกตรงๆเลยทุกวันนี้ดูสังเกตนางเอกกับพระเอกมันเป็นอย่างไรแค่นี้ก็ดูออกแล้วเพราะแพรวๆก็ต้องอยู่คู่กับน้องซัน ช่วงปีใหม่นางเอกนั่งอยู่คนเดียวพระเอกไปเข้าห้องน้ำแค่นั้นนางเอกก็อยู่ไม่ติดโต๊ะแล้วต้องไปติดตามน้องซันมาอยู่เคียงข้างนั่นแหละคือความอบอุ่น นั่นแหละคือความอบอุ่นที่เขามีความสุขสู้ๆคืนวัน ที่เฮียก็มีความสุขแล้วก็ทำแสงทองยินดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับฉันเข้าสมาชิกอีกคนนึง เคยเป็นค่อยเป็นค่อยๆไปนะอย่างเขาจัดทำหมอลำก็ได้ไม่ทำก็ได้แพรวๆเขาก็มีพอตัวสู้ๆนะซันอย่าไปน้อย เนื้อต่ำใจประมาณนี้เนาะคือวงแสงทอง FC เนี่ยต้อนรับน้องซันอยู่เคียงข้างเสมอรักๆนี่คือ FC น้ำดีนะครับ FC ที่ แอดดิวบอกเลยว่าเนี่ยคือเราเอามากล่าวให้เป็นตัวอย่างนะสำหรับ FC ที่ให้กำลังใจทำให้ศิลปินมีความสุข นอกจากเราจะได้บุญแล้วเราก็ไม่ได้บาปด้วยนะเพราะไอ้คนที่ได้บาปคือไอ้พวกทำลายศิลปินนะครับบาปเต็มๆนะงานนี้นะ อ่ะโอเคก็ เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามีทั้งคนรักคนไม่ชอบนะเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมสมัยนี้นะครับ ก็คือปล่อยผ่านดีที่สุดนะ เราก็รู้กันอยู่ว่าความใส่ใจของพระเอกซันเนี่ยเขา ดีต่อใจขนาดไหนกับมิตรรักแฟนเพลงเขาเต็มที่กับแพรวพราวขนาดไหนนะเราไม่ต้องกลัวนะบางคนเนี่ยก็เตรียมเลยว่าโอ้ยแอดดิวเนี่ยมันอวย มันพูดถึงแต่เรื่องของแพรวซันช่วงนี้มันพูด อะไรเวอร์มันแบบ นะบางคนมันมีนะครับมันมีเคยเห็นคือแบบประมาณว่ามาว่าแอดอะว่าพูดเวอร์กันไปหรือเปล่าอวยกันไปหรือเปล่าเข้าข้างกันไปหรือเปล่านะเดี๋ยวเขาเลิกลากันไปเดี๋ยวเขา จบความสัมพันธ์แล้วจะเงิบกันไม่ออกอันนี้ ขอชี้แจงหน่อยนะครับคือเราเนี่ยไม่ได้ไปอยู่ใต้เตียงเขาแล้วตัวเราเองเนี่ยเป็นแค่คนติดตามเป็นแค่แฟนคลับตัวน้อยๆนะครับแอดดิวเนี่ยชอบใน ความรักที่เขามีให้กันชอบดูเขาเวลาเขาแสดงด้วยกันดูแล้วมันมีความสุขซึ่ง FC ทุกคนก็เห็นด้วยกันกับแอด เลยคือดูแล้วมีความสุขฉะนั้นทุกคนโฟกัสที่ความสุขทุกคนก็อยากให้เขาทั้งสองคนมีความสุขโดยการที่เขารักกันให้เขารักกันไปเลยนะก็ไม่ผิดอะไรนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะไม่รักหรือเขาจะเดินออกจากกันหรือน้องซันไปเจอที่ที่ใหม่นั่นก็คืออนาคตของเขานั่นก็คือสิ่งที่เขาเลือกเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคนทั้งสองคนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในภายหน้า นะครับไม่ต้องมาตรัสรู้ไม่ต้องมาตัดสินไม่ต้องมา ว่าแอดดิวเงิบแอดดิววิเคราะห์แล้วเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเขาไม่อยู่ด้วยกันแล้วแอดดิวจะ เงิบอะไรประมาณนี้ พูดเวอร์เกินไปแฟนคลับเงิบอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องสนใจนะครับ แอดดิวไม่สนใจอยู่แล้วเพราะว่าสัจธรรมก็คือสัจธรรมครับเราอยู่ กับสัจธรรมและความเป็นจริงเท่านั้นเราอยู่กับ สิ่งที่มันจะต้องดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆตามธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณอย่าไปตีกรอบคนอื่นเขาว่ามันต้อง คบกันแล้วมันก็ต้องเลิกกันมันก็ต้องไปจากกันนะครับธรรมชาติก็คือธรรมชาติถ้าเขาเกิดมาคู่กันก็คือคู่กันถ้าเขาทำบุญวาสนา ทุกอย่างในชาติปางก่อนนะครับมาถึงยุคนี้มาถึงสมัยนี้เขาได้รักกันเขาได้ครองรักกันได้บุญภาวาสนาส่งจนทำให้เขาได้มาเจอกันได้แต่งงานกันนะครับมันก็เป็นเรื่องราวดีๆของคนทั้งสองคนพวกเราติดตามเราก็ภูมิใจแล้วเราก็จะ cheer up ต่อไปแต่ถ้าเขาไม่สมหวังนะครับพวกเราก็ไม่เสียใจก็คือไม่เสียใจนะเพราะเราได้ทำในสิ่งที่ดีเราได้ส่งเสริมศิลปินเราได้รักศิลปินศิลปินเลือกทางไหนเลือก way ไหนเรื่องของศิลปินครับเราเคารพการตัดสินใจจบนะครับพวกคุณ จบนะครับพวกอวตารจบนะจบนะครับฉะนั้นไม่ได้แคร์ครับ นะเอาอะไรมาฟ้องผมอะทำหน่อยผมไม่ได้ว่าใคร นะระวังเหอะไอคนที่คิดไม่ดีเนี่ย เที่ยวไปโพสต์เที่ยวไปคอมเมนต์เขาไปทั่วเนี่ยระวังเหอะนะระวังให้ดีนะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็เอามาวิเคราะห์ให้กันฟังนะ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันใครมีเรื่องราวที่จะให้แอดดิว วิเคราะห์ก็สามารถ บอกได้เลยนะ อยากให้ผมพูดเรื่องของใคร หรือให้วิเคราะห์เรื่องของใครบอกได้เลย เราจะมาแชร์ความรู้สึก ต่อกันเนาะว่าใครเห็นด้วยหรือเปล่า เหมือนกับ พูดคุยกันอะ คิดว่าผมเป็นน้องคนหนึ่งแล้วกันนะ คิดว่าผมเป็นน้องคนหนึ่งแล้วกันแล้ว มีเรื่องราวอะไรมา เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์สู่กันฟังมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ทางพ่อยกแม่ยกจะได้เหมือนกับว่า มีอะไรแลกเปลี่ยนความคิด เพราะยังไง ตัวผมเองเนี่ยก็จะเคารพในการตัดสินใจของท่านผู้ชมอยู่แล้ว แล้วก็เข้าใจในความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ความคิดเห็นที่แตกออกไปนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของซันแพรวแพรวซัน นะกับ S&P นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ